เสียงนกกรงหัวจุกอ่าคุณผู้ชมพอขึ้นประโยคนี้มาหลายคนในใจนี่เตรียมต่อเลยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ยินเสียงนกกรงหัวจุกที่บ้าน
จำได้ไหม ค่ะ
จะต้องขออนุญาตก่อนครับ ที่ผ่านมาคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเขาบอกว่าการขออนุญาตจริง ๆ มันก็มีความยากอยู่เหมือนกันนะครับ บางทีก็ขอแล้วอาจจะไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็มันมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาที่ทำให้ทางประธานชมรมนกกรงหัวจุกสงขลาเขาออกมายืนยันบอกว่าจำเป็นจะต้องมีการปลดล็อกนกกรงหัวจุกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนเลี้ยงเป็นอย่างมาก ล่าสุดเตรียมเปิดเวทีประชาพิจารณ์ สามสิบ กันยายนนี้ครับ กรณีที่มีข้อเสนอให้ปลดนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง เนื่องจากมีการเลี้ยงนกกันอย่างแพร่หลาย สร้างรายได้ให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก แต่ทางกลุ่มอนุรักษ์ออกมาคัดค้าน เพราะเห็นว่าขณะนี้นกกรงหัวจุกในธรรมชาติหาได้ยากมากแล้วนะครับ ทางพลตำรวจตรีสุรินทร์พาลาเร่ สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ได้พบปะกับชาวบ้านผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกในพื้นที่หมู่สองบ้านเกาะทากตำบลนาว่าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา แล้วก็หารือถึงการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง หลังได้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปลดล็อกนกกรงหัวจุกครับ เนื่องจากปัจจุบันมีการเลี้ยงเพาะขยายพันธุ์ รวมทั้งเปิดสนามแข่งขันกันอย่างแพร่หลาย กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไปแล้วครับ
จากนกกรงหัวจุกนี่ที่มีการแข่งขันที่เพาะเลี้ยงต่างๆผมก็ปีหนึ่งหลายพันล้านบางคนก็หมื่นล้านไป ทั้งหมดมีการแข่งวันหนึ่งก็ประมาณพันประมาณพันแห่งนะครับ พันแห่งเฉพาะในในจะนะอย่างเดียวเนี่ยครับ หมู่บ้านนี้อย่างเดียวนะหมู่บ้านเกาะทากหมู่สองอย่างเดียวเพาะพันธุ์เป็นจำนวนมาก ตำบลนาทับแข่งกันทุกวันวันละสามเวสามสามเวทีนะครับสามสนาม
ข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับนายวรทัศน์เพชรมุนีประธานชมรมนกกรงหัวจุกจังหวัดสงขลาที่บอกว่าขณะนี้มีการเลี้ยงนกกรงหัวจุกรวมถึงเพาะพันธุ์แข่งขันแพร่หลายมากขึ้นครับสร้างรายได้กับผู้เลี้ยงรวมถึงชาวบ้านที่ทำกรงนกขายไปด้วยทำให้มองว่าอาจจะต้องมีการปลดล็อกออกจากบัญชีครับเพื่อเปิดโอกาสให้เลี้ยงอย่างถูกกฎหมายแม้ที่ผ่านมาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อการเลี้ยงอย่างถูกกฎหมายแต่ในความเป็นจริงแม้จะมีความพยายามไปลงทะเบียนแล้วแต่ผู้เลี้ยงบางรายไม่ได้รับอนุญาตครับขั้นตอนก็ยุ่งยากรวมถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานก็มีค่อนข้างน้อยดังนั้น สามสิบ กันยายนนี้จะมีการเปิดเวทีประชาพิจารณ์เรื่องการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีที่ศาลาประชาคมอำเภอจะนะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาติดตามข้อเท็จจริงจากผู้เลี้ยงนกอย่างรอบด้านด้วยครับ
ผมดีใจนะครับที่ทางผู้ใหญ่ เปิดโอกาสให้อย่างนี้นะครับแล้วภาคประชาชนเราก็มาร่วมกันนะครับมาร่วมกันคุยถกปัญหาแล้วก็แก้ปัญหากันซึ่งท่านรัฐมนตรีท่าน พัชรวาทวงษ์สุวรรณท่านก็บอกว่า ทำด้วยความซื่อสัตย์ และทำให้ประโยชน์ประชาชน ผมมองว่าเรื่องนี้ ได้ประโยชน์กับประชาชนผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าถ้าภาคประชาชนเรามาให้ความคิดเห็นกันนะครับและหาทางออกกันได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ประธานชมรมนกกรงหัวจุกจังหวัดสงขลายังบอกด้วยว่าขณะนี้ทุกภาคนิยมเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกกันมากขึ้นแล้วนะครับไม่แค่เฉพาะภาคใต้เท่านั้นแต่ภาคกลางภาคเหนือและนอกจากนั้นยังส่งไปขายทั่วประเทศเลยครับสร้างรายได้ค่อนข้างมากนกบางตัวราคาหลักล้านบาทส่วนสนามแข่งนกก็มีเป็นพันสนามทั่วประเทศแล้วครับ